เดินทางมาสู่รอบ100ทีมสุดท้ายแล้วนะครับกับโครงการนี้ครับสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปี2ครับวันนี้เรามาดูกิจกรรม workshop ของน้องๆทั้ง100ทีมกันครับว่าแต่ละทีมนี้นะฮะจะพกความมั่นใจและงัดไอเดียเด็ดๆอะไรมาแข่งขันกันนะฮะและบรรยากาศภายในงานวันนี้ครับจะสนุกสนานขนาดไหนเราไปพบกับน้องๆกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับไอคิวนะครับกับโครงการออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปีที่ 2 แล้วนะฮะตอนนี้ครับเดินทางมาสู่รอบ100ทีมสุดท้ายแล้วครับมาดูว่าน้องๆมาจากที่ไหนกันบ้างและน้องๆส่งผลงานอะไรมาถึงเข้ารอบ100ทีมสุดท้ายมาได้ไปดูกันครับนี่ไงกำลังลงทะเบียนเลย <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
น้องครับมาจากทีมอะไรครับเนี่ย
จากขยะที่นอนสปริงครับ
หมายถึงพี่เป็นขยะที่เราปิงชื่อทีมหนู
ไม่ใช่ ชื่อทีมครับ
ชื่อทีมอย่างนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับ
คิดว่าผลงานตัวเองจะเข้ารอบ10ทีมสุดท้ายไหม
คิดอยู่แล้วครับ
คิดอยู่แล้วเหรอมั่นใจไหมงั้นไม่มาจากเพชรบุรี
มั่นใจ
มั่นใจ
เอ๊
ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ารอบไปจริงๆเนี่ยคิดว่าอะไรทำให้ผลงานของน้องเข้ารอบครับ
ก็การที่เป็นแบบสินค้าที่แบบสามารถอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็ช่วยกระจายรายได้ให้แก่ทั่วถึงครับ แล้วก็มาจากรีไซเคิลแล้วก็เป็นไอเดียใหม่ชนิดใหม่ที่สามารถส่งเสริมแบบใหม่ได้
คือ ขยะที่นอนสปริงที่เรานอนกันอยู่
ใช่
แล้วมันจะเป็นกระเบื้องได้ไงอ่ะ
ก็เอาจากสารข้างในอะครับ เอามาทำเป็นกระเบื้องขึ้นมาใช้ต่างๆลักษณะวัสดุต่างๆใช่
คือใยมะพร้าวเพ้ออะไรนั่นเหรอ
แล้วผมก็เอามาเสริมต่างๆช่วยวัสดุฉนวนต่างๆ เอามาทำเป็นกระฉนวนแบบแผ่นหลังคา
กันความร้อนได้ด้วย
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดา
และที่สำคัญนะครับยังสามารถเปลี่ยนสีได้อีกด้วย
Oh my god Oh my god โอ้โหนี่เรียนอยู่มอะไรเนี่ย
ม.5 ครับ
ม.5 คิดได้อย่างนี้ตอนม.5 พี่ยังเล่นปั่นแปะอยู่เลยนะฮะน้องเรียกว่าไปไกลแล้วเด็กสมัยนี้นะฮะยังไงให้ขอบคุณธนาคารออมสินหน่อยที่เขาส่งเสริมเรียกว่าแนวคิดดีๆของเด็กๆนะฮะ
ครับก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่ช่วยให้ผมมีโอกาสในครั้งนี้ในการสานต่อพัฒนาธุรกิจของผมนะครับให้มันดียิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณนะฮะ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆทีมอะไรครับ
แสงและเงาค่ะ
แสงและเงานะครับมาจากมหาวิทยาลัยอะไรครับ
ธุรกิจบัณฑิตค่ะ
อยู่ปีอะไรแล้วฮะ
ปี 3ค่ะ
ปี3แล้วผลงานที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรฮะ
ก็เป็น wallpaper light ค่ะ ที่ใช้แสงและเงา ฉายในผนังแล้วมันจะมีลายหลาย ๆ ลายค่ะ จะโดดเด่นเกี่ยวแบบมากกว่าวอลเปเปอร์ตามธรรมดาค่ะ ที่แบบมันซ้ำมีแต่ลายเดิมๆมันน่าเบื่อ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นผลงานของหนูก็คือ มันจะสร้างแบบว่าสร้างลายขึ้นมาเองได้
ครับ
แล้วก็มีเพลงสามารถเปิดได้มีรีโมทมีแบบมีความทันสมัยอะค่ะ
ฟังซะอยากเห็นเลยนะฮะอ่ะไงสุดท้ายให้ขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่เขามีโครงการดีแบบนี้ให้น้องๆ
ก็ขอบคุณประสบการณ์ดีๆ แล้วก็โครงการดีๆนี้นะคะ ที่ทำให้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆ อะไรที่มากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับน้องๆทีม
Teacher Wonderful ค่ะ
เฮ้ยดูแข็งแรงมากเลยตัว <laughs> มาจากที่ไหนครับ
มาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
มาจากธุรกิจบัณฑิตเนาะทีมของน้องนะครับส่งผลงานอะไรเข้ามาครับ ถึงได้เข้ารอบมาถึง100ทีมนะคะ
ก็มันจะเป็นเสื้อสองถอดได้สองชิ้นใช่ไหมสามารถถ้าวันไหนแบบว่า อยากใส่ครึ่งตัวก็ใส่ครึ่งตัวได้วันไหนอยากใส่เต็มตัวก็ใส่ได้ก็ถอดออกได้
แล้วเสื้อมีลายด้วยมีความหมายด้วยคือเป็นผ้าลายไทย
เป็นผ้าลายไทย คือวันไหนเราจะถอดหัวกระไส้ออกไปเราใส่แค่ครึ่งตัว ไม่ใช่นะคะ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพวกเราครับ
สวัสดีครับน้องๆมาจากทีมอะไรครับ
Black Box ค่ะ
Black Box นะครับ มาจากจังหวัดเอียงครับ
อุบลราชธานีค่ะ
เอาละครับ โอ้โห ว่าภาษาบ้านเราเลยดีครับคิดว่าผลงานของเราจะเข้าทีม 10 ทีมสุดท้ายได้ไหมฮะ
ก็คิดว่าเข้าค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยคิดว่าผลงานที่เราวิจัยมามันมีความโดดเด่นยังไงเข้าถึงให้เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้าย
ก็คือเรามีหมูยอที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวที่เป็นของภาคอีสานใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่เป็นของภาคเหนือค่ะ มาผสมผสานกันค่ะ
รวมกัน product ของเราชื่อว่าอะไร
หมูยอไส้ข้าวเหนียวค่ะ
หมูยอไส้ข้าวเหนียว
สำหรับทีม Black Box ของเรานะครับ ก็ขอบคุณธนาคารออมสินนะครับ ที่มอบโอกาสให้กับพวกเราได้ผ่านเข้ารอบ100ทีมนะครับ ขอบคุณมากครับ
นอกจากความมั่นใจและเทคนิคความคิดสร้างสรรค์ที่น้องๆ จะพกติดตัวมาในรอบนี้แล้วนะฮะ วันนี้ครับน้องๆ จะได้ข้อมูลและแนวคิดใหม่ๆครับ และเทคนิคในการทำธุรกิจจากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญจากด้านต่างๆ อีกมากมายอีกด้วยล่ะครับ
ไอ้สติ๊กเกอร์แผ่นนั้นทำให้พี่ได้เงินลงทุนก้อนแรก เพราะว่าคุณพิทเพอร์ทารามิกเนี่ยเจ้าของ Jasmine Telecom แกไปฉี่ในห้องน้ำแล้วแกก็ไปเจอชื่อเว็บพี่เว้ยแล้ววันหนึ่งพี่ก็ไปเดินทักแกสวัสดีครับผมชื่อภาวุฒินะครับจากไทยซักแมนบอกเฮ้ยชื่อเว็บที่ผมคุ้นๆเฮ้ยผมชอบการตลาดของคุณอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันดินั่นคือจุดเริ่มต้นที่ผมคุยกับเขาแล้วเราก็ได้เงินขึ้นมาก้อนแรก3 ล้านบาท
ในโลกนี้ง่ายสำหรับเราถ้าเรามุ่งมั่นเราตั้งใจนะครับลูกความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องยากใครก็ทำได้ เราเห็นไหมในโลกนี้มันมีคนสำเร็จเยอะแยะทำไมเราไม่ทำนั่นคือเราแพ้ใจเรา เราไม่มีความเพียรเราไม่มีความมุ่งมั่นดังนั้นทุกอย่างลูกทุกอาชีพ ถ้าเราต้องการที่จะเป็นสุดยอดของอาชีพนั้นแล้วร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่าง เราทำได้หมดลูกเชื่อ
วันนี้พี่สองคนครับมาจุดประกายไฟธุรกิจอะไรให้กับน้องๆทั้ง100ทีมฮะ เริ่มจากใครดีก่อน
โอเคครับก็คือเราวันนี้เราพูดกันให้น้องๆเขารู้ว่าการเริ่มต้นธุรกิจเริ่มยังไงนะครับจากประสบการณ์ของพี่ๆที่มาเล่าให้ฟังแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเราอยากจะให้น้องเห็นว่าการทำธุรกิจสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันแล้วสามารถทำธุรกิจออกไปทั่วโลกได้เลย
ครับผม ถูกต้องครับพี่
ออกไปนอกโลกยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ครับผม
ยังไม่ได้แต่ตอนนี้ใกล้แล้วเริ่มมี Space Colony เริ่มไปซื้อแล้วนะฮะ
ใช่ ยังโอเค ครับ
ครับก็ วันนี้ก็มาเล่ามุมมองครับว่าเรามีวิธีคิดแนวคิดยังไงที่เราอาจจะใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตที่เราเจอมาแต่ว่าเรามาเล่าให้จบภายในชั่วโมงครึ่ง
ครับยังไงฮะ ชั่วโมงเดียวซึ่งน้องไม่ต้องไปลองผิดลองผิดลองถูกแบบพี่
ครับ ไม่ต้องลองผิด ครับผม
ใช่
ครับ
และเราผนวกสิ่งที่ เราเนี่ยพบเห็นเนี่ย
อืม
เอาเข้ามาทำ ด้วยความฝันที่เรามีครับแล้วจากที่น้องฝันเนี่ยมันก็จะเป็นความจริงครับ
ครับผม ดีมากครับตอนนี้ก็ยังมีคนเรียกว่ารอให้เงินทุนน้องๆอยู่นะครับน้องๆทุกคนดูทางบ้านก็ยังมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์หมดนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่แล้วครับ
งั้นวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับ
มาร่วมลุ้นกันครับในโครงการนี้ครับสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปีที่2นะครับและนอกจากนี้ครับทางธนาคารออมสินนะครับยังเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมครับดูอยู่ทางบ้านแล้วรู้สึกอยากเอาใจช่วยนะฮะ มีการโหวตด้วยครับทีมที่ได้รับรางวัล Popular Vote นะครับจะได้รางวัลมูลค่า 15,000 บาทส่วนคุณผู้ชมที่โหวตทางบ้านครับผู้ใจดีก็ต้องได้นะฮะครั้งหน้าใครจะเข้ารอบ10ทีมสุดท้ายเดี๋ยวติดตามกันครับวันนี้คิวลาไปแล้วสวัสดีครับ